นะครับ ตอนนี้ที่นี่แม่คำบ้านใหม่นะครับ ตอนนี้ ขบวนหลวงตาบุญชื่นนะครับ มาถึงแม่คำบ้านใหม่แล้ว <coughs> เดี๋ยวจะเข้าแม่คำบ้านใหม่นะครับ สวัสดีครับพ่อ ผู้ใจบุญนะครับ ทุกคนที่รอมาทำบุญเดี๋ยวเราจะไปดูหลวงตาบุญชื่นใกล้ๆนะครับ แชร์ได้ครับแชร์ได้นะครับแชร์ได้
รอดูครอบครัวก่อนเนาะ
ก็จะมีกู้ภัยต่างๆนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวนะฮะ ตอนนี้คนที่รอทำบุญนะครับ นู่นๆนะฮะ อันนี้คือแม่คำบ้านใหม่นะครับ นะฮะ แชร์ได้ครับแชร์ได้นะครับ ตอนนี้ผมใกล้จะถึงหลวงตาบุญชื่นแล้วครับแกท่านเดินไวมากนะฮะนั่นๆ เห็นนะครับเดินสีมาก็จะตามนะฮะ นะฮะ นั่นนะ เห็นแวบๆนะครับ เห็นแวบๆนะครับ มาแล้วนะครับหลวงตาบุญชื่นท่านเดินไวมากนะครับ
กลับมาเคนครับแม่กลับมาเคนครับกลับของประเคนครับแม่กลับของประเคน
ยกของประเคนครับเงยหน้าสูงๆครับเงยหน้าสูงๆครับ
นะครับ ก็จะตามด้วยกู้ภัยนะครับ กู้ภัยก็จะตามนะฮะ
ให้แกเดินผ่านให้กราบนะครับให้แกเดินผ่าน
ตอนนี้ถึงแม่คำบ้านใหม่นะครับ เดี๋ยวสักครู่ก็จะเข้าแม่คำแม่หลวงนะครับแม่คำหลวงนะครับ แล้วกู้ภัยต่างๆนะครับ ครับ ท่านเดินไวมากนะฮะ หลายกู้ภัยนะครับกู้ภัยทับช้างกู้ภัยต่างๆนะฮะ ตาบุญชื่นนะฮะ แชร์ได้ครับแชร์ได้ครับ นะครับตอนนี้แม่คำ บ้านใหม่นะครับ มาหมดนะครับผู้ใจบุญทุกท่านนะฮะ
เงยหน้าไว้ครับเงยหน้าไว้เลยครับ อย่าจับตัวหลวงตานะครับเงยหน้าไว้ครับไม่ต้องก้มลงต่ำนะครับเงยหน้าไว้ครับ พอยกระดับอกเลยครับยกไหวยกระดับอกเลยนะครับ
กล้วยหลวงตานะครับหน้าหลวงตาคนต้องนะครับ
อย่าจับตัวหลวงตานะครับเงยหน้าไว้นะครับ ไม่ต้องก้มลงต่ำนะครับ
ครับแกเข้าไปหาได้นะครับเดินไปนะครับแม่ใจเย็นๆ
เงยหน้าไว้นะครับ
ใจเย็น เดินทางเลยนะครับ เลยนะครับ เย็นครับแม่ใจเย็นใจเย็น ไป
นะครับยกมาในระดับอกนะครับ เงยหน้าไว้นะครับไม่ต้องก้มต่ำนะครับเงยหน้าไว้ครับ
โง่มาด้านหน้านะครับแกเข้าไปเยี่ยมมาได้นะครับดีโง่มาด้านหน้านะครับเนอะ
นั่งตรงๆนะครับแค่นั่งตรงๆเลยครับไม่ต้องงุ้มมาข้างหน้าครับหลวงตาได้เดินเหยียบผ้าให้ได้ครับ
แชร์ได้ครับแชร์ได้ครับหลวงตาถึงไหนแล้วค่ะ
ระดับอกนะครับ ยกเลยครับยกเลยครับ
หลวงตาหลวงแม่คำบ้านใหม่นะครับ แม่คำบ้านใหม่นะครับเดี๋ยวจะเข้าแม่คำหลวงนะครับ
เงยหน้าขึ้นนะครับ เงยหน้าขึ้นเลยครับเงยหน้าขึ้นเลยครับยกของประเคนระดับอกนะครับอันนี้จับไว้เลยครับ
ดีโง่มาด้านหน้านะครับแม่
แค่เงยหน้าขึ้นนะครับ
ถึงแม่คำบ้านใหม่แม่คำบ้านใหม่นะครับ
เงยหน้าไว้ครับ
มาได้นะครับ
ยกของประเคนเงยหน้าไว้เลยนะครับ
เดี๋ยวสักครู่จะเข้าแม่คำหลวงนะฮะ
อย่าแตะตัวหลวงตานะครับ เงยหน้าไว้นะครับยกประเคนเลยครับที่เงยหน้าไว้เลยครับ ยกของเตรียมประเคนเลยนะครับไม่ต้องก้มต่ำนะครับพี่เอากุญแจเข้าข้างหลังหน่อยครับหมวกเก็บกุญแจเก็บหน่อยนะครับ พี่ยังไม่ต้องก้มต่ำครับเงยหน้าไว้ครับเงยหน้าไว้ครับ
สาธุนะครับ
พี่ยกของประเคนระดับอกนะครับเงยหน้าไว้ไม่ต้องก้มลงต่ำนะครับเงยหน้าไว้นะครับ ยกของขึ้นประเคนระดับอกเงยหน้าไว้นะครับเดี๋ยวหลวงตาเคาะกระหม่อมรถครับ เงยหน้าเลยครับยกประเคนเลยครับเงยหน้าไว้นะครับ
เข้าไปครับประเคนมาได้นะครับ
เอาหมวกออกครับหมวกออกครับ เงยหน้าไว้นะครับไม่ต้องก้มลงนะครับยกของเงยหน้าไว้ครับ
แกเดินผ่านไป
แชร์ได้นะครับแชร์ได้นะครับ เป็นการทำบุญนะครับสาธุนะครับ จะได้รู้นะฮะ ตอนนี้กู้ภัยก็เยอะนะฮะกู้ภัยก็เยอะ
เงยหน้าไว้นะครับไม่ต้องก้มต่ำนะครับ
น้องก้อยก็มาน้องปอยก็มานะครับน้องปอยสาธุด้วย
วางถวายตรงนี้แต่
อุ้มถอดหมวก ใช่ไหมใคร มาแล้วนะครับผมจะเดินไวมากนะครับ
ครับไม่ต้องก้มลงต่ำนะครับเงยหน้าไว้นะครับ ยกลงระดับไม่ต้องก้มนะครับเงยหน้าไว้ครับ
จับประเคนครับจับประเคนครับเด้อจับประเคนครับจับประเคนออกโทรศัพท์ครับโทรศัพท์
ไม่หายเลย ไม่ต้องก้มลงนะครับเงยหน้าไว้นะครับเงยหน้าไว้ครับ แม่ไม่ต้องก้มหน้าลงมานะครับเงยหน้าไว้ครับ แต่ตัวตานะครับ
นะครับเด้อแกเดินผ่านจะก้มกราบนะครับแกเดินผ่านจะก้มกราบนะครับ เข้ามาด้านในนะครับใกล้ๆนะครับใกล้ๆใกล้ๆนะครับเด้อ
ไม่ต้องก้มลงต่ำนะครับเงยหน้าไว้นะครับ
ตอนนี้ชุดอาสาด้านหน้า ช่วยดูด้านหน้าด้วยด้านหน้าด้วย ร้อยเมตรร้อยเมตร ซ้ายมาได้เลย พยายามมองไปได้
ยกของที่ถวายระดับอกไม่ต้องก้มลงต่ำนะครับเงยหน้าไว้นะครับยกของระดับอกนะครับ
ตอนนี้ถึงแยกห้องกอนะครับถึงแยกห้องกอแล้วนะครับ ตรงข้ามจะเป็นหมู่บ้านป่าเปานะครับ ตอนนี้เข้ามาทางห้องกอนะฮะ
นะครับไม่แตะตัวหลวงตานะครับงดถวายปัจจัยนะครับ ยกของระดับอกเลยนะครับ ไม่ต้องก้มลงต่ำครับยายครับเงยหน้าไว้เลยครับ
แกเดินผ่าน
อันนี้ประเคนทั้งหมดเลยนะครับจับไว้เลยนะครับ
ประเคนหมดเลยนะครับ
แม่ยกไหวไหมครับไม่ไหว ไม่ไหวจับ
พร้อมครับหลวงตา
ไม่ไหวแม่จับไว้ครับ ไม่จับตัวหลวงตานะคะ ยกได้ยกระดับอกเลยนะคะ
แม่จับประเคนครับแม่
จับประเคนครับ ยกได้ยกระดับอกเลยนะครับไม่แตะตัวหลวงตานะครับ
อันนี้เป็นเส้นทางที่เข้าไปทางหมู่บ้านห้องกอม่วงคำนะครับ
ตามมาแล้วครับ
ยกเลยครับ
ทั้งแสงธรรมทั้งกู้ภัยทับยั้งนะครับหลายที่นะครับมูลนิธิ นะครับพระครูพิทักษ์พรหมวิหารด้วยหลายที่นะฮะ
ยกขึ้นเลยครับยกขึ้นเลยครับยกถวายเลยครับ
นี่คือเส้นทางเข้ามาทั้งทางห้องก้อม่วงคำนะครับ
ยกได้ยกประเคนเลยครับเนยกได้ยกประเคนเลยนะครับ
เข้ามาทางนี้นะฮะ
ได้ยกประเคนครับยกมือไหวจับประเคนเลยครับ
เนย แล้วประเคนส่งมือนะครับยกได้ยกประเคนนะครับ
ไม่ต้องก้มลงมาต่ำนะครับเงยหน้าไว้เลยครับ
ยก
ยกขึ้นอกเลยครับยกไหวยกเลยครับหลวงตาได้ไม่ต้องก้มเยอะครับ ยกประเคนระดับอกเลยนะครับ มันต้องก้มลงมาต่ำนะครับแม่ยกเลยนะครับยกของยกนมประเคนเลยครับ มันต้องก้มลงมาเถอะนะครับเนอะหลวงตาจะได้ไม่ต้องก้มลงไปเพราะทำครับ
แกเดินทางไปกราบนะครับแกเดินทางไปกราบนะครับ
นี่จะพักก่อนกะ พักวัดนี่กะ อ๋อพักวัดนี้ก่อนเนาะ นะครับตอนนี้หลวงตาบุญชื่นจะมาพักวัดโชติการามบ้านใหม่นะครับตำบลแม่คำอำเภอแม่จันนะครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ที่ข้าเด้อ นี่นะฮะวัดโชติการามบ้านใหม่นะครับ ตำบลแม่คำอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับ หลวงตาพักวัดนี้นะฮะ
ทุกคนก็คงไม่คิดว่าหลวงตาท่านจะเดินทาง
เดี๋ยวนะฮะเดินตามนะครับมีมูลนิธิสยามรวมใจเชียงรายด้วยแสงธรรมนะครับโดยตุงกู้ภัย มูลนิธิพระครูพิทักษ์ พรหมวิหาร นะครับโดยตุงกู้ภัยเจ้าพ่อกิจทับยั้ง สยามรวมใจแสงธรรมนะครับมีเยอะนะฮะ อันนี้เขาห้องวัดบ้านใหม่เหมือนกัน
นะครับบ้านใหม่
แม่คำบ้านใหม่นะครับ แม่คำบ้านใหม่นะครับครูบาพักตรงนี้นะฮะคืนนี้นะฮะ
พี่น้องนะครับพี่น้อง
ปัจจัยออกนะครับ
แม่คำบ้านใหม่นะฮะ
แกมาห้าปัจจัยนะครับแกมาห้าปัจจัยนะครับใครมีปัจจัยวางลงเลยเนอะ
ไปเก็บใส่ได้ครับ กระเป๋า
แกเดินทางไปกราบนะครับ
ครับ อย่าแตะตัวหลวงตานะครับ แม่ไหว้สูงๆนะครับไม่ต้องก้มลงต่ำนะครับหลวงตาจะได้ไม่ต้องก้มลงไปครับ บ่จับขาหลวงตา จับน้ำครับ